สวย
อุ้ย
อ๋อพี่ว่าลิชี่ถ่ายรูปสวย
อ๋อไม่ใช่ แต่ถ่ายรูป
ไม่ใช่ลิชี่สวยถ่ายรูปสวย หนูก็คิดนั้นแหละค่ะแต่ว่า มันไม่ถูกใจพี่กรณ์น่ะ เหมือนหนูชอบถ่ายเขาแบบเอียงซ้ายเอียงขวาหรือบางทีก็แบบ ไม่ชอบมุมอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆพี่กรณ์เป็นคนชอบลงวิวมากแบบ โดยแบบเขาจริงๆเขาชอบถ่ายวิวเหมือนไป เดินไปที่ไหนหรือกินข้าวหรือทำอะไรก็ช่างเขาจะแบบอยากหยิบมือถือมา snap วิว snap moment ตลอดแล้วเขาก็เคยบอกว่าจริงๆถ้าแบบเลือกได้เขาอยากลงรูปแต่วิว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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ให้กำลังใจหนูแต่จริงๆช่วงนี้พี่ก๊อตถ่ายรูปสวยขึ้นมากๆเลยค่ะแล้วก็หลายๆอันเลยที่หนูแบบเมื่อก่อนเวลาจะถ่ายรีวิวงานก็ต้องแบบหาตากล้องอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือพี่ก๊อตสามารถแบบ ถ่ายแทนตากล้องได้หมดเลยแต่ก็นั่นแหละค่ะ หนูก็จะต้องฝึกเหมือนกันแล้วก็ต้องช่วยกันผลัดกันถ่ายพี่ก็จะได้มีรูปลงเยอะๆด้วย มี